เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย และคุณอำพล ถาวรโลหะและคณะ ได้ร่วมกันทำพิธีมอบรูปปั้น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งคุณอำพล ได้เก็บรักษาสืบทอดมาจากทายาทของพระยาแสน นับเป็นรุ่นที่สี่ ให้กับวัดหนองงูเหลือม จังหวัดชลบุรี หนึ่งองค์ โดยช่วงเช้าตรู่ ได้มีพิธียกรูปปั้นออกจากบ้านของคุณอำพล เพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชลบุรี โดยมีคณะศิษยานุศิษย์ ของวัดหนองงูเหลือม คณะของสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย และคุณอำพลถาวรโลหะ ร่วมกันส่งรูปปั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีในครั้งนี้ เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ทางคณะเดินทางมาถึงวัดหนองงูเหลือม จังหวัดชลบุรี โดยมีคณะเชิดสิงโตนำขบวนรูปปั้น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เข้าสู่วัดหนองงูเหลือม คุณอำพล ยังมีจิตศรัทธามอบรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ อายุหลายร้อยปี มอบให้กับวัดหนองงูเหลือมอีกด้วย รูปปั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี คุณอำพลได้เล่าว่าเป็นรูปปั้นที่พญาแสนได้ปั้นขึ้น เพื่อมอบให้กับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งสมเด็จโตท่านตั้งปณิธานเอาไว้ว่า ให้นำรูปปั้นทั้งหมด เก้า องค์นี้ ไปประดิษฐานไว้ที่วัดต่างๆ จำนวน แปด วัด ส่วนอีกหนึ่งองค์ให้นำไปที่ประเทศจีน อย่างไรก็ตาม ภายหลังคุณอำพล ได้มอบอีกหนึ่งองค์ดังกล่าวนั้น ไว้ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ตึกบยกสกายทาวเวอร์เรียบร้อยแล้ว ส่วนรูปปั้นองค์แรก ได้มอบให้กับวัดศรีละขันธาราม และองค์ที่สอง มอบให้กับวัดหนองงูเหลือม จังหวัดชลบุรีในครั้งนี้ และได้มีพิธีบวงสรวงสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ สมเกียรติสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และเวลาสำคัญก็มาถึง เมื่อคุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้เดินทางมาถึงวัดหนองงูเหลือม ได้มีพิธีรับมอบรูปปั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และเปิดฐานรูปปั้น เพื่อนำพระเครื่องที่อยู่ใต้ฐานออกมามอบให้กับวัดหนองงูเหลือม ซึ่งคุณอำพลได้มอบพระเครื่องที่อยู่ใต้ฐานทั้งหมด ให้กับวัดหนองงูเหลือมเพื่อให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะบูชาทำบุญกับวัดหนองงูเหลือมได้โดยตรงโดยสามารถติดต่อที่วัดหนองงูเหลือมได้ ทั้งนี้คุณอำพลได้ตั้งชื่อพระพิมพ์สมเด็จ ที่ถูกบรรจุไว้ใต้ฐานสมเด็จโตนี้ว่า พระเหนือโลกคู่แผ่นดิน พร้อมกันนี้คุณอำพลยังได้มอบพระสมเด็จบางขุนพรหมที่เก็บรักษาไว้จากทายาทของพญาแสนเพื่อมอบให้กับวัดหนองงูเหลือมเป็นการทำบุญอีกจำนวนหนึ่งอีกด้วย นอกจากนี้คุณอำพล ยังได้นำพระเครื่องทองคำ พระทองคำต้นแบบ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี มาจัดแสดงในวันดังกล่าวอีกด้วย พร้อมกับอธิบายให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาการจัดสร้างพระเครื่องของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันอีกด้วย
สมเด็จพระจารย์โตนั้นเป็นแรงปรารถนาเนื่องจากว่า อาตมาเองนั้นก็สวดคาถาชินบัญชรทุกๆวันวันละร้อยแปดจบก็อธิษฐานอยู่เสมอใช้เวลาอธิษฐานมาถึงสิบสี่ปีจึงได้มีวันนี้ที่เกิดขึ้นนะอายุอันนี้มันเก่ามาจากร้อยปีเนื่องจากว่ามันสืบทอดมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพุทธจารย์โตเนื่องจากว่าหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วญาติพี่น้องก็สะสมกันมาเรื่อยๆมาเป็นตามลำดับแล้วก็ถ่ายทอดมาจนถึงอาเต๋าไปถึงปัจจุบันนี้ โดยที่คาดคะเนนั้นก็ประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าปีขึ้นไป เพราะว่าท่านเคยไปถวายที่วัดศรีระขันธ์อยุธยามาแล้วหนึ่งครั้งนะฮะอย่างนั้นโยมจะได้เห็นอยู่ในปัจจุบันก็ยังประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีระขันธ์ทั้งหมดจะมีอยู่จำนวนทั้งหมดแปดองค์นี่คือองค์ที่สองก็ยังเหลืออีกหกองค์ที่จะไปสู่ภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือ